จะเมียนละสุก นกเขาตกเบลือ
บัดนี้ก็จะว่าเอ้ยงาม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 
อ้าว
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับอาจารย์ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
มือนี่สิเฮ็ดน้ำกินแรงนะครับพี่น้อง
สวัสดี นี่ยังกินแรกนะมื้อเนี่ย
ก็ว่า ขัวหนูนี่แหล้วทิศสารตัวไปหาว่าหมานมาเนาะก็ได้สิ
ขัวหนู หมาหนูเรื่องมาสู่พ่อใหญ่กิน
แม่น
เออเอานี่ล่ะพี่น้อง
ไปต้อนนกกับว่าได้ดอกพี่น้องเอ้ยก็ได้กินหนูนี่ละมือเนี่ย
ไปต้อนนกก็บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้นกได้กินหนู
กินน้ำลูก ครับได้กินน้ำลูกน้ำหลานนี่ละหมูลูกหมูหลานเรามาสู้
อ่าลูกหลานพาได้กินก็ได้กินเนาะว่าไงเนาะ
มาสู้อยู่สู้กิน
อยู่ใกล้กัน
ครับอยู่ใกล้กันมาเด้อพี่น้องถ้ากินขัวหนูน้ำกันเด้อ
อยู่ใกล้กัน นี่ล่ะพี่น้องหนูก็เลยครับ
ครับ
ตัวบอกไงพี่น้องเอ้ยคุณครับ เอา ให้พ่อใหญ่เป็นผู้เฮ็ด หลานเป็นผู้กินดอก
โอ้วันนี้
เออ
บ่สิดีติเหรอบางสิเด้อเนาะ
เออ
เอาเด้อพี่น้องเอาถ้ากินน้ำกัน
เอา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 สับกันครับบัดเนี้ย
ครับถ้าเบิ่งครับถ้ากิน
ครับ
ครับพี่น้องมานี่ก็สับไว้พี่น้องสับเป็นตอนแมงลงหม้อเรียบร้อยแล้ว
กะติขัว
ครับ
ขัวกันเลย
เดี๋ยวถ้าสิขึ้นข้างไฟ
ขัวกันขัวใส่เคียงเคียงเทศ
ใส่เครื่องปรุงครับเครื่องเทศ เครื่องเทศตำได้เรียบร้อยแล้วมีกระเทียมมีพริก
มีหยังแหน่เคียงเทศ เคียงเทศมีหยังแหน่
มีตะไคร้
หัวจิงไข่
ก็สิเป็นวางเพิ่นวางสั่นล่ะบางพื้นที่บางหมองครับ
มีหยังแง่ๆนั่น
อันนี้ เพิ่นว่าผักแก่นขมนะหันบ่ใส่เพิ่นว่าบ่แซ่บ
ผักแกนขม ผักแกนขมคือผักแกงขม
จังล่ะได้ยินเพิ่นวางสั่นก็เอาง่ายๆดอกว่าแตะขม
ก็ว่าแกนขมเลยเอาเอา
บ่ว่าแตะขมน้ำข้น
บ่ต้องขมมันก่อน
แม่นว่าแตะขมน้ำข้นแม่นก็
เอาเลยแม่นบ่ครับเออนี่ครับ
จังว่าสิใส่หมด
คันใส่หมดนี่มันสิกินได้บ่ล่ะ
คือสิแซ่บคัก จังแล้วมันสิแซ่บคักบ่ติ เฮาก็ลองเบิ่งจัก
รอมึงจากต่างเนาะพี่เนาะครับ
แม่นลองเบิ่งจักตั้งแล้วเป็นหยัง
อืมเอาไปขัวกันไปเนี่ยเอาไปเนี่ยไปขัว
อันนี้ก็ผักหอม
อันนี้ก็ผักแต่หอม มีลูกโดดพร้อมไหมเนาะ
แม่นโอ้ยเป็น
อันนี้ก็ยังหลังจากที่พ่อใหญ่เอาไปสมกันแล้วครับเคียงเทศครับเนื้อไปผสมกันไปไปขัวไปที่นี่
เนี่ย นะนี่ขึ้นข้างไฟละครับอาจารย์
เอา เอาไปขึ้นข้างไฟไปที่นี่
ทุกท่านครับพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำพ่อใหญ่ปานนี้มื้อนี้พ่อใหญ่ปานนี้
แซ่บแซ่บแท้
แซ่บแท้ว่าซั่นว่า เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวมาใส่ไฟล่ะพี่น้องมื้อนี้ครับฮะ
ขึ้นขึ้นข้างไฟ
โดยฝีมือ ฝีมือพ่อใหญ่ปานนี้มื้อนี้สิเป็นจังได สิเข้าท่าบ่ ปิดไว้มันผมก่อนเนาะเป็นไงเนาะ
อัดอัดไว้ก่อน
ยังปรุงกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผักแกงขมหรือผักแกงขมถ้าขาดตัวนี้ไป บ่เข้าท่าล่ะพี่น้องถือว่าบ่บ่ผ่านบ่นัว
บ่นัว บ่นัวบ่นัว
บ่นัวแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นบ่นัว อันนี้ก็ร้านน้อย
อันนี้ก็ร้านน้อย
ร้านน้อย
เอาจ้าแต่มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง หลังจากที่อุ้ยเหลียงหุ้ยแต่ว่า
ขึ้นข้าง ขึ้นข้างไฟแล้วพี่น้องมัน
ว่าโต
ที่ครัว
ปานขัวไข่พี่น้องเอ้ยครับขัวขัวหนูขัวหนู
ครัวให้มัน สุกให้มันแหมๆแล้วก็มันจังบ่ขุยบ่เข้า
ไอ้พ่อใหญ่ปานนี้เฮ็ดสู้กินมื้อเนี่ย
ครับ คันเฮาบ่เฮ็ดสุกเฮ็ดให้มันแห้งมันมันกุยมันข้าวมันบ่เป็นตากินมันบ่แซ่บ
มันปุ๋ยมันข้าวมันบ่ได้กินเนาะพ่อใหญ่เนาะครับ
มันบ่แซ่บมันบ่นัว
อืม ครับ เอาเอาน้ำหยอดจังหน่อยบ่
เหมือนบ่ทันพ่อหยอด
มันเบิ่นบ่หยอดปานนะ
มันบ่ทันพ่อหยอดมันสิข้าวมันออกแม่มันสิออกกินข้าว
ให้มันแห้งจังหน่อยกันครับ ครับครับครับปิดไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับปิดไว้ก่อน
เอาพี่น้องมันนี่เดี๋ยวผักใส่ละครับ ปัดแจงกับปุ่นพี่น้องพุ่น ฝีมือคุกสั่นเยี่ยมพี่น้อง ผู้ใดบ่แซ่บ ผู้นั้นอิ่มแล้วครับ โอ้ย
ผู้ใดบ่ทันกินแลงมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินขวหนูครับมื้อนี้อาจารย์นกนกทุกคน
อาจารย์ทุกท่านครับ
ตัวนกได้กินลาบหนู <laughs> เอาเอาจะมากินน้ำกันครับวันนี้ ครับพี่น้องหลังจาก มันพอแล้วก็เดี๋ยวปรุงไปครับ
เด้อ ปรุงแล้วครับพี่น้องปรุงใส่ผัก
โอ้พี่น้องครับปรุงเรียบร้อยแล้ว
สุกแล้วพร้อมปรุงเนี่ยพร้อมปรุง
วันนี้ก็เดี๋ยวไปกินอย่างเดียววันนี้ ไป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 กินน้ำกันครับวันนี้
พร้อมปรุงพร้อม พร้อมที่หาผ้าเข่าแล้วครับ
แซ่บแล้วแม่นบ่
แม่นแซ่บแล้ว
คันบ่แซ่บเด้
หอมแล้ว
คันบ่แซ่บเด้
คันบ่แซ่บก็แสดงว่าผู้นั้นบ่นัว เออ
<laughs> เอาเอามากินน้ำกันครับไปเนาะเนี่ยพวกหลานในเฮียมาแล้วครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยอาจารย์ทุกท่านครับมากินข้าวแลงนำกันเด้
อาจารย์ทุกท่านมากินเขาแล้วน้ำปปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ
วันนี้ปนี้ปนี้ไปหานกแต่ว่าได้กินหนู
เออก็ลูกหลานล่ะหามาสู่เอามาหนูมาสู่กินก็ได้
ลูกหลานหามาสู้กินมันนะ
ก็เลยได้เฮ็ดกิน
เอา ไปกินน้ำกันครับวันนี้
เออกินนำกันเด้อพี่น้องกินแล้วนำกัน
ครับ
ครับแซ่บบ่แซ่บคือว่าแซ่บแท้
แซ่บแซ่บวันว่า
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ ปนี้เหงาผู้เดียวเลยหมดเนี่ย <laughs> หัวหนูแซ่บหลายครับ
แซ่บ แซ่บคัก
ลาบอันนี้ลาบหมูพี่น้อง ปลาแดกบอง นี่แหละกินแบบอีสานอีสานไปเฮาเนาะไปยังเนาะ หาอยู่ให้กินไป
เพราะนี่แซ่บคักครับว่า บ่เป็นไรที่หกจะให้ภาคครับเนาะพี่น้อง
<laughs>
บ่มีคำอธิบายว่าบ่มีคำบรรยาย
วิถีชีวิตของคนอีสานเฮาพี่น้องครับหาได้
แซ่บคัก
มาสู่กันอยู่กันกิน ได้นกได้แน่ได้หนูแน่ปูปลาหน้าน้ำ ลูกโดด
ตอนนั้นมันมาเปิดมันก็เป็นทางนั้นแบบ อาหารที่เราไม่ดี เป็นอย่าง
บ้าม
ลูกโดดเนาะลูกโดด
<laughs> ลูกโดด <laughs> เพิ่นว่ามันสุกแล้วมันบ่หวานมันบ่เผ็ดเด้ว่ามันหวานปะนะ
จักแล้ว
กินยามใดคือเก่า
กินได้ก็แซ่บคือเก่าไหม มันก็คล้องอยู่ของมันนะ
มาเด้ออาจารย์ทุกคนทุกคนเด้อ
มันบักพริกว่าเผ็ดก็จักสิวางเลยเนาะพี่น้อง
อาจารย์นกครับ อาจารย์นกทุกคนทุกคนมาเนี่ยมากินขัวหนูนำพญาปานนี้ครับ
มันเงือกปาก ได้เลยก็เป็นเดียว
มื้อนี้พญาปานนี้กินผู้เดียวมื้อนี้ <laughs> หลานน้อยก็มาเฟียไปไหนเอ้ยครับ จังซี่ล่ะมีหลานน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะก็ธรรมดา ผู้ใดบ่มีหลานน้อยบ่มีบ่มีผู้รู้จักดอก
เอาไปใส่ย่องไป
ลักษณะมีหลานน้อยเป็นจังได อืม ผู้มีหลานน้อยนี่ฮักฮักบักขนาดเด้
นี่ดูธรรมดา
ฮักหลานนี่
เพิ่นว่าจังซี่สิ ฮักลูกจำบักจานอะไรว่า
ฮักหลานนะบอกเผา
โอ้ยตะโองแดง
เด้ บ่ต้องบอกเผาติ
เออตะโองแดง
ตะกี้เพิ่นมาต้องบอกเผาได้ว่า เอาไม้ซะซั่น ฮักลูกซ้ำมงแดงซะซั่น
แม่น
ฮักหลานซ้ำ
ว่า
ซับแทงน้ำมันว่าไว้
ฮัก เพิ่นว่าผู้เฒ่าแตะกอนทำเพิ่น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 ว่า
เออ ฮักลูกซ้ำบักตาล
ฮักลูกซ้ำบักจาน
ฮักหลานซ้ำบักพร้าว
ฮักหลานนี่ซ้ำบักเท้า
อืมนี่มาเปลี่ยนไม้ซ้ำมงแดง
โอ้ยมันมีองค์แดงเนาะ
ซุมื้อเนี่ย
เออ
เอ้า ว่าไปพี่น้องเอ้ยครับ
นี่ก็คำ พอคำแม่คำตะปูตะปูผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าไว้
อืม
ไอ้คือเพิ่นเว้า สอน ลูกสอนหลานสอน
สอน ให้หูจัก
เต้าแม่สอนลูกสอนหลานสอน
เฮ็ดหูจักเฮ็ดเจ้าของ
เหลนหลอนแหลน
อืม
ให้หูจักไปตามเหตุตามข้องแต่คู่มือนี่
ครับ
ก็ไปคือเก่าแหละครับไปตามเหตุตาม
ซุมื้อเด็กน้อยหากินจริงเก่งในซุมื้อเนี่ย
หืม
ซุมื้อเด็กน้อยหากินเก่งกว่าผู้เฒ่าเด้
ก็เก่งไปคนละซอคนละลูกคนละแบบ
บ่เก่งไหนพุ่นมันเข้าเซเว่นหมด
เอาเรื่องว่านะเก่งคนละคนละซอคนละรูปคนละแบบเนาะ
เออ เอาครับเอากินกันกันไปเรื่อยกันครับวันเนี้ย กับพี่น้องเลยคือยังหลังจากที่เห็นแล้วครับก็มี
เห็นเฮ็ดแล้วหาหาผ้าเขาลงแล้วครับพี่น้อง
หัวไก่ หาพระเขาลงแล้ว เอิ้นพี่น้องมากินเขา
ครับ
อาจารย์ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
หลานน้อยก็สุดยอดไปเนาะ
แม่นี่ละเออ มีแต่มีแต่ผู้บ่ดื้อ
แต่ผมเด้อ
มีแต่ผู้บ่ดื้อเบิ่งเบิ่งหนังนะครับแม่เบิ่งเบิ่งหนังมีแต่ผู้บ่ดื้อ
ผู้ ผู้ใดบ่ดื้อมาอยู่นำบ่ได้ เออ ปรับเปรียบอย่างดีพี่น้องเอ้ยหลานสาวครับ เพิ่น ครับ เอาเอามากินของกันครับมาเนี่ย
มามามาครับมาครับ อาจารย์ผู้ท่านครับมาเด้
อาจารย์ทุกท่านเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำไปปานนี้เด้อมื้อนี้ได้กินขัวหนูพี่น้อง
อพี่น้องทุกท่านก็ได้ มากิน ตัวหนู
เอากินน้ำกันครับมาเนี่ย
นี่มีบุกพริก
ฮะมากินน้ำกันครับมาเนี่ย
ทำอะไร
ขัวหนูแน
ทำได้ฮะ
่ ของหวานก็มีกล้วยแน่บักแตงแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับไปปานนี้มื้อเนี่ยครับตำบักหุ่งแน่
อ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ อ่านี่ ข้าวเดียว
แน่กินเล็กน้อย
ไข่
ฮะ
เบื้องไว้เขียนให้เบิ่งก็ได้แซ่บนะเด้ นี่
โอ้ย
ยังไม่ยังไม่ยังสวยยังไม่
หลานไปกินข้าวต้อง
บ่ระเบียบบ่ระเบียบ
เฮ็ดให้หลานกินข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ยให้กินครับ
มามาพี่น้องมาเด้อ
นี่เรียนมานั่งกินจังบาทนะ ก็ได้เพราะอะไรมันจังสีบัญชีมันบ่ได้เพราะสีบัญชี
นั่งสวยนั่งสวย
แม่กิน
นั่งไหมนั่งไหม นั่งสวยนั่งสวย
ตามิวตามิวอย่าเป่าเบิ่งโทรศัพท์มาพี่มา ตามิวเอ้ย มากินข้าวกันนะ ตามิว เนี่ยหัวตาตีตากัน
มาเป็นน้อยกินของกันครับมันกลัวหนู กับบักหุ่งแน่ลาบหมูแน่นะ
แต่บอกอืม
หลานหน่อยเอาใจยากยากเดี๋ยวอ้อยกินข้าวครับ
เอามา
กับแม่ใหญ่ มาผมกับหลานผู้ใหญ่
มันเผ็ดมันเผ็ด
เป็นปานนี้
มันเผ็ดมันเผ็ด ได้ติดปอกมันหวานเผ็ดอยู่ กินน้ำนองเอาบักถั่วนะ เป็นไงเนาะ
ทำความบักหุ่งพี่น้อง
โอ้ย แซ่บ
เสีย
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยอยากให้มากินอยู่มากินน้ำกัน
เดี๋ยวเราคุยกัน อืม
เอาละเลยบ่ได้กันต่อ
โอ้ยอยากกินตำบักหุ่ง เอาไปยังไง มันสิเอาได้บ่บักหุ่งหรือต้นน่ะ
อืม
อยากกินตำบักหุ่ง
น้องไปหยัง มามามา
มาไปน้องกินของกันครับมันเนี่ยครับพอปานนี้ครับมาเด้อมาเด้อสุขุทุกคนครับ
มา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 
หัวหนูแน่ลาบหมูแน่ ของหวานก็มีกล้วยแล้วพี่น้องแตงโมหมดแล้วครับ
ขาดบ่ได้คือตำ
มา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 
ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
แต่ไม่ได้คือตำหู ก็ผมมีกองเดียวโจให้มาเราพี่น้อง เอ้ยนะพี่น้องน้ำมันแรงมันแห้งครับ สิจกให้มันยินเลียดคำหนึ่งให้หลานคำหนึ่งพี่น้อง ไปเพิ่นเนี่ยจะครับบ่
เอาเครื่องคำ เอาเครื่องคำ
มามามากินของกันนะพี่น้องเอ้ยครับ
แล้วตัก นางหรืออายก็ได้ติดตามกัน ไปเอามาละมา มาลงมา
เพิ่นว่าบ่ให้จำเนี่ยว่าให้สดอย่างเดียว
มาก็คืออายไหม
สดคำมันใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้อ่ะ นำอีกนำอีกเอาแล้วขวดไหน อ่ะเป็นคำเป็นคำ
คือหยัง
บ่แซ่บแต่คนป่วย
คือแซ่บ คือแซ่บคือบ่แซ่บ
ผมมันลำมาดิ
ผมมันลำพี่น้องเอ้ยครับ ผักแกงขมเพิ่นว่า
นางว่าหันยังสิลม
อืม ต้องเมื่อกินบ่ได้มันเผ็ดเห็นบ่นั่นพริกกับพริกสุกแดงอย่าไว้กินบ่ได้
หืม เพิ่นว่าลุงสุกลุงหวานเนี่ยว่า
หลานมันอยากหลานมันอยาก
ทำมาลงปืนมามันสิผม
กินบ่ เมื่อกินบ่
ครับหลังจาก
โอ้พี่น้องกินข้าวแลงก็แซ่บครับพี่น้องกินกับขัวหนู
หัวหนู
ขัวหนูครับ ผ่านสารหลามาให้ก็ได้แต่ตอนเราบ่หมานมือนี้ก็ได้
ว่ามันไปนะไปกินขัวหนูพี่น้องเอ้ยครับ
เลยได้กิน ครับกินขัวหนูหมูลูกหมูหลาน เขาขึ้นฮอดเขาใหญ่ก็เลยเอาหา
หามาสู่กินพี่น้อง
มาสู่กิน
ครับอยู่ใกล้กัน
ก็เลยได้กินเงี้ยนใกล้กันเงี้ยนข้างกันติดกันนี่ละ
อืม อืม คือว่าได้ปุ่นกิน
โอ้ยอยากให้
ไปปุ่นกินปลามาไปกินเขาไปปุ่นกินเหล้ามาไปสูบยาคือเพิ่นว่านะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อยากให้พี่อยากให้น้องอยากให้อาจารย์ผู้ทำครับมากินน้ำกันโอ้มันแซ่บกว่าสุดที่ครับขัวหนูปีนี้ผมจะได้กินนี่แหละครับปีเนี่ย
หัว หัวก็ได้กิน
โอ้ยจังไรอยากให้พี่ให้น้องเลย ให้พี่ให้น้อง
อืม
มากินน้ำเนาะ
เอาก็ลาพี่แล้วน้องลาพี่แล้วน้อง
นัว ครับ เอาจังไรครับฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับพี่น้องเลยครับติดตามช่อง YouTube นะครับ
ช่อปานีต
ชอบปานีนกเขาใหญ่ครับ
นกเขาใหญ่ ให้ติดตามด้วยพี่น้องนะให้ซอยกำลังใจทุกคนทุกคน
ติดตามเนี่ย ครับผมครับ
ครับเพราะให้มี
พี่น้อง
ติดเนื้อติดตัวจังหน่อยนะ มื้อนี้เพิ่นได้ของเล่นไหมพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องครับ
ครับผ
สวัสดีครับ
ม